ห้าข้อนี้ยังไม่มีใครทำได้มาก่อน นอกจากน้องอิ๋งโดยใช้ระยะเวลาแค่แปดเดือนนะห้าข้อนี้ไม่มีใครทำได้มาก่อนนะครับ ข้อแรกก็คือ จากนักร้องตลาดนัดโนเนม นะนักร้องตลาดนัดก็คือไปร้องเพลงตามตลาดนัดแล้วเอากระป๋องไปตั้งแล้วก็คนเดินผ่านตลาดนัดก็ฟังเพลงก็เอาตังหยอดใส่กระป๋องนะครับ เมื่อ แปดเดือนที่แล้วน้องอิ๋งยังไปร้องตลาดนัดแต่หลังจากนั้นเพียงแปดเดือนปัจจุบันน้องอิ๋งเป็นนักร้อง หมอรำดาวรุ่งยอดเยี่ยม และเป็นนักร้องหมอรำขวัญใจมหาชนสองรางวัลจากรายการ คมชัดลึกอวอร์ดซึ่งเป็นรายการที่จัดมาเป็นสิบ สิบปีแล้ว ที่มอบรางวัลตรงนี้เหล่าบรรดาซุปตาต่างๆจะได้รางวัลจากที่นี่ ยังไม่มีใครทำได้อันนี้คือ ข้อแรก หรือใครจะเถียงลุงนะ ได้รางวัลแบบนี้ด้วยนะแบบน้องอิ๋งเนี่ยนะภายภายในแปดเดือนนะเริ่มจากนักร้องตลาดนัดนะไม่ได้ผ่านเวทีประกวดโน่นนี่นั่นนะ ข้อแรก ข้อที่สอง ที่ ยังไม่มีใครทำได้ยกเว้นน้องอิ๋ง ก็คือพอเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย เดือนแรกขึ้นรถบัส นะกินนอนเหมือน นักร้องทั่วไปหิ้วหิ้วเสื้อผ้าแบกเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำ แปดเดือน ออกรถป้ายแดงเป็นของตัวเอง ขี่รถตู้ ตั้งแต่มีรถตู้ให้ ใช้ตั้งแต่เดือนที่สองเข้ามาอยู่วงสาวน้อย มีเดือนแรกเท่านั้นที่ขึ้นรถบัส ไปกับทีมงาน หลังจากปังภายในเดือนเดียวก็มีรถตู้บอสโจส่งรถตู้มาให้แต่ปัจจุบัน มีซื้อรถตู้ของตัวเอง แปดเดือนเองนะ มีใครทำได้เท่าน้องอิ๋งเม้นมา <laughs> ไม่ได้อวยแต่อยากรู้นะ ใครมีมั่ง โดยเฉพาะเอาเฉพาะนักร้องหมอลำนะอย่าไปเทียบกับนักร้องโน่นนี่นั่นไม่เอาเอาลองเฉพาะในวงการหมอลำเนี่ยดูที่ใครมีมั่ง ที่อายุน้อยๆเท่าประมาณน้องอิ๋งแล้ว เปลี่ยนได้ขนาดนี้อย่างที่สองก็คือจากนั่งรถบัสเดือนเดียวกลายเป็นนั่งรถตู้และมีรถตู้ของตัวเองภายในแปดเดือน ข้อที่สาม ก็คือ ที่น้องอิ๋งทำได้คนอื่นยังทำไม่ได้ในวงการหมอลำคือ นอนใต้ท้องรถ ในเดือนแรก นอนใต้ร่มไม้นอนใต้ท้องรถนอนทุกอย่างที่นอนใช้ชีวิตหมอลำทั่วไปใช้ หลังจากนั้นไม่ถึงแปดเดือนน้องก็ได้ไปพักตามที่พักเหมือนพระเอกนางเอกกับพักคือตาม รีสอร์ทที่พักต่างๆเพื่อ save ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากนอนใต้ท้องรถนะ แล้วไปนอนรีสอร์ทมีคนดูแลมีช่างแต่งผมมีผู้ติดตาม เพียง เดือนที่สามได้ไอ้พวกสิ่งเหล่านี้แล้วแต่น้องยังไม่นอนแต่เริ่มมานอนช่วงหลังๆนี่เพื่อดูแลสุขภาพ ยังไม่มี ถ้ามีก็บอกด้วยเม้นมา <laughs> เอ้ยไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮีลาน้อยไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ลาน้อยฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนในช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับ ไปดูมาลัยที่ให้น้องดูที่เฟซน้องน้องให้ น้องได้รับจากลุงทุกเดือนที่ YouTube ออก ข้อที่สี่ ที่ เจอแล้วก็น้องอิงทำได้คนอื่นยังไม่เห็น ในวงการหมอลำนะ นั่นก็คือตอนมาใหม่ๆได้มาลัยหลักร้อย มาเดือนแรกนะมาลัยหลักหลักร้อยยังไม่เยอะ มาลัย ทิปเป็นพวงแบงค์ยี่สิบอะไรประมาณนี้ตอนมาอยู่ใหม่ๆนะเดือนแรก แต่หลังจากนั้น มาลัยเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน สถิติสูงสุดที่น้องหญิงทำไว้คือ มาลัยหนึ่งคืนจาก เอฟ ซี หนึ่งล้านห้า จากพ่อโจอีกล้านสองล้านห้ากว่า จากหลักร้อยเป็นหลักล้านภายในไม่ถึงแปดเดือน มาลัยนะ ในวงการหมอลำ ไม่มีโดยเฉพาะอายุน้อยๆถ้าอายุยี่สิบ สามสิบอะไรอีกเรื่องนึง ไม่ได้เป็นพระเอกนางเอก เป็นพระเอกนางเอกอีกเรื่องนึง นี่ไม่ได้เป็นพระเอกนางเอกเป็นแค่นักร้องหมอลำในวงหมอลำธรรมดาธรรมดาแต่สุดยอด yes <laughs> ลูกสาวเรา เจ๋งไหมล่ะ ถ้ามีใครทำได้เม้นบอกลุงมา ลุงจะได้ไปทำข่าวบ้างว่าเออคนนี้ก็ทำได้คนนั้นก็ทำได้รับมาลัยจากหลักร้อย มาเป็นหลักล้านมาเพียงไม่กี่เดือน เจ็ดแปด เดือนอะนะ ข้อต่อมา ข้อที่ห้า ก็คือ จากนักร้องที่ไม่มีอัลบั้มของตัวเองแปดเดือนมีอัลบั้มของตัวเอง หกถึงเจ็ด เพลงแล้วติดหนึ่งมาแรง แล้วหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวทุกเพลง มีใครทำได้แบบนี้ บอกด้วย <laughs> ไม่มี สุดยอด เฮ้ย อย่าอวยเลยนะ แล้วก็มีงานที่มันยิ่งใหญ่เข้ามาเยอะแยะมากมาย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 เพียบนะครับเพียบจริงๆ ข้อจุดท้าย ข้อจุดท้าย อันนี้ต้องพูดแบบ สุดยอดมาก วงการหมอลำไม่มีแน่นอน ยังไม่มีคนใดทำได้ขนาดนี้มาก่อน แปดเดือนนะ อายุเท่านี้นะ นั่นก็คือ เมื่อเดือนตีสั้น วันที่หนึ่งมกราหกหกแล้วหนึ่งมกราเดือนถึงถึงถึงกลางเดือนน่ะ ยังนอนคอกวัวนอนแคร่ธรรมดา นอนกับขี้วัวเหม็นๆ นะเป็นแคร่ไม้ รองด้วยข้างฝามีอยู่สองด้าน อีกด้านหนึ่งตรงโปร่งลมทะลุไปมาหลังคาสังกะสี แปดเดือน ปัจจุบัน บ้านวิวหลักล้าน สวยมาก สวยมาก วิวสวยมากราคาสามล้าน บ้านนะยังไม่รวมตกแต่งโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นนะ เบ็ดเสร็จอ่ะสี่ล้านอยู่หรือเปล่า เด็กน้อยคนหนึ่ง นอนคอกวัว ร้องเพลงตลาดนัด ผ่านความลำบากยากเย็นแปดเดือนเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วปัจจุบันก็จะอนาคตก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจากการที่ดูแลตัวเอง บ้านสวยมากวิวสวยมากตามดูทีไรคนดูวิวบ้านนี่อู้ย <laughs> อะไรไม่จะสุดขนาดนั้นนะ ยิ่งพูดยิ่งมันยิ่งพูดยิ่งมีความสุข ไม่อวยแต่มันของจริง ถ้าไม่จริงก็ว่ามาเลยเม้นว่ามาเลยถ้ามันไม่จริงอ่ะ <laughs> อ้าว คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญผ่านมาทางนี้แวะเวียนมาพูดคุยกับลุงบอกเป็น เอฟ ซี น้องอิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย